เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ นายสมศักดิ์ ลิ่มพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลวัดโบสถ์ เป็นประธานเปิดโครงการอบรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม บุคลากรในหน่วยงานประจำปี 2565 พร้อมด้วยนายสันติเพชรเนียม รองนายกเทศมนตรี นายอาดุล อ่ำปอด รองนายกเทศมนตรี นายคำรณ สังสุข ประธานสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ โดยการอบรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม จะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปลูกจิตสำนึก การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงธรรม ป้องกันและแก้ไขการกระทำผิดจริยธรรม เพื่อยึดเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันด้วยความสุจริตและโปร่งใส อีกทั้งเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะหลักในส่วนของจริยธรรมให้แก่พนักงานเทศบาล และเพื่อให้บุคลากรในหน่วยงานเทศบาลตำบลวัดโบสถ์สามารถนำความรู้ที่ได้ นำไปใช้ในการปฏิบัติงาน และยึดมั่นมีมาตรฐานตามหลักคุณธรรมจริยธรรม เป็นแบบอย่างให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนได้เกิดความมั่นใจในการบริหารงานของเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ และดำรงตนอย่างมีความสุข ทั้งครอบครัวและหน่วยงาน เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในระดับท้องถิ่น และในการบริการสาธารณะ และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน โดยผู้เข้าร่วมการอบรมประกอบด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้างของเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ ซึ่งวิทยากรในการอบรมในครั้งนี้ได้แก่พระมหาประหยัด ฐานวโร บรรยายในหัวข้อการส่งเสริมและป้องปรามให้ข้าราชการประพฤติตนอย่างมีคุณธรรม และนายศิโรจน์ พงษ์ศักดิ์ศรี ตำแหน่งอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดพิษณุโลก บรรยายในหัวข้อข้าราชการยุคใหม่ใส่ใจจริยธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้
มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสัมพันธ์เทศบาลนี่จึง
เพื่อให้บุคลากรในสังกัดของเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ ตระหนักถึงความสำคัญของการมีพฤติกรรม มาตรฐานทางคุณธรรม จริยธรรม สร้างจิตสำนึกสุจริตโปร่งใสแก่องค์กร บุคลากรและสังคม อันเป็นการป้องกันปัญหาการทุจริต คอร์รัปชันสร้างเสริมจิตสำนึกคุณธรรม ขับเคลื่อนค่านิยมเพื่อแก้ปัญหาการทุจริต